Not easy to be me. คู่ห้าคู่ห้า Up up and
Away, away from me, you is alright.
You can all sleep out tonight. I'm not crazy. I'm not crazy. Oh, yeah ตัวนี้นะ เอาใหม่ you you can all นะ You can all sleep out tonight. I'm not crazy. I'm not crazy. All anything เยี่ยมของปอมเป็น all anything
All anything.
ตึ๊ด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  I'm not
Man, man, man to ride.
Man front.
Man, run.
Man front man
Man, run, man to ride. With cross between the knees.
ดูเป็นเด็กเรียนขึ้นเยอะเลย
Danny.
เออเออแต่ดูเป็นเด็กเรียนดูเป็นเด็กเรียน
โอ้โหปากจะกว้าง มัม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 
เออฟังอืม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 
Man, run, man to ride. With cross between the knees.
ได้
ได้ฮะ
ได้
I'm only a man, the sorry red sheet, looking for keep tonight on this one way street.
ลองให้หน่อย
Looking for special thing inside of me, inside of me, inside of me.
Funny red sheet.
I'm looking for
หมูหยองน้ำสลัดมาแล้วนะ
I'm only a man, a funny
จริงจังเลยอ่ะ
ไม่ถึงอันนึงเหรอนั่นแหละ
ว่าจะแบบเออแบ่งกับคิวสักคนละอัน
อดไป
นิสัย
ไม่คือกลัวเอ็มอ้วน
ขอบคุณ
ก่อนกลัวเอ็มอ้วนเนี่ยกลัวตัวเองก่อนไหม
น้ำหนักขึ้นไม่ใช่เหรอ
เฉยๆอ่ะ
เออคิวก็เลยแบบเฮ้ยเป็นห่วงเพื่อน
ขอบคุณ
เออ
To be
น่ารักจริงๆเลยเพื่อนคนนี้
เออ
เดี๋ยวค่อยไปซ้อมลูกอันเนี้ย
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมา
Wish that I could
มาร์คท่าเพลงธีมเราด้วย
โหลืมแล้ว
อย่างยากอ่ะ
Wish
ของคิวโคตร
ท่าว่ะ
that I could cry
ง่ายอ่ะ ของคิวโคตรง่ายปึ๊บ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 ปึ๊
เนี่ยเขา
บ
for from my knee
ปึ๊บ ชี้
เขาได้ยินแล้วเลย
far away to right
ครูได้ยินแล้วเดี๋ยวครูมาแก้
but a home I never see.
เวอร์ว่ะ
อ้าว
เดี๋ยวทาของไม่มีไม่มีไม่มงมาแก้อะไรทั้งนั้น
ถ้าเราตอนแรกก็เหมือนจะง่ายนะ
มันยากมากเลยนะอันเนี้ย
เป็นแค่ขานะง่ายอยู่พอจาบอกทำอย่างนี้นะ
ทำไงอ่ะ
Many disturb,
โอ้โห
เออ
but when you come
แบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น
even heroes have the right to dream, and it's
จิ้งเหลนแล้ว เป็นจิ้งเหลนแล้วอ่ะ
แม็กหล่อ
not easy to be me. เกาหลีมากเลยนะครับ
อืม หน้าม้าน่ารักจัง อยากมีหน้าม้าบ้างอะ
พอปูนอย่างนั้น
เมื่อไหร่อ่ะ
แต่ก่อนพี่เฟิร์สส่งอะไรวะพี่
จบซีซั่นยังไม่มีอ่ะหน้ามา
นะ
แต่ก่อนพี่เฟิร์สส่งอะไรวะ
อะไร
เอ้ยปัดฝั่งไหนวะฝั่งนี้
I'm only a man
คือเอารูปขึ้นอ่ะ
necessary
เอาข้างบน
เอารูปตอนไหนขึ้นที่รูป
and and now
cover
กิน
นะ
เอออยากเห็นมากเลย
ไม่ตอนที่แข่งนะ
ร้องอินตกลงร้องอินได้ป่ะหรือ
เอาเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่หนักอะไร
ว่านะ หนะเลยเนาะ
ผมยาวเลยปะ
Necessary red sheet breaking for kryptonite
อันนี้เสื้อตัวใหญ่ไปแล้วมั้ง
when this one way
คลิปคลิป
เป็นไง
Crip crip crip
กางเกงดีขึ้นนะครับกางเกง
kryptonite breaking for kryptonite on this one way street
คริปโต คริปโตนะ
คือท่อนนี้มันจะมันจะดูเผื่อไปได้ก็แบบว่าเดี๋ยวพอเราคอรัสกันไว้มันจะดูแบบ
Kryptonite
มันจะเพราะมากมันจะเพราะจริง
โอ้โอ้ โอ้อย่าให้นึกเลย
แต่ตอนแบบเวลาเรียนเนี่ยมันต้องร้องเองนะ
ทำไมไม่อยากนึก
อืม
เพี้ยนกระจุย
อืม
โอ้ย
คุณเป็นคนร้องลายลายคอรัสต้องมี
หัวแป๊บๆต้องกิน
ลายล่างให้ มันจะมันจะมันจะเกาะไปได้ ติดตรงมือกีตาร์เก่าคุณอะ ชอบแบบ
ฝนตกอ่ะพี่
พอมัน เราก็จะคอรัสลงตามเพราะเราฟังไง
เออ
ไม่คือเซเลอร์ Slurpee มันกินได้ตอนไหนบ้าง
กินได้เหอะ ตอนเช้าก็กินได้
ไม่ประเด็นคือ
อย่ากินหลังสี่โมงพอ
อย่างประเด็น
ทำไมครับอ้วน แต่สำหรับคนอยากเพิ่มน้ำหนักก็กินไปเถอะ
มันปั่นอยู่มันปั่นอยู่ Slurpee ปั่นอยู่
โอ้ยมี Slurpee มะม่วงปั่นด้วยนะ
ไม่ใช่
อ๋อโทษโทษโทษ
ไปว่าเฮียเขา
พี่พงษ์ครับมีเอแคร์ไหมครับ
ปอนร้องเยอะ
อะไรนะพี่
ไอแคร์น่ารักนะ
ร้องฮอตตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลยเหรอ
สวยเพื่อนตั้งแต่สมัย
อืม
ปีหนึ่ง
อันนี้ไม่จำ
เอแคร์
คือใคร
เดี๋ยวมุกพูดได้หรอ
ปวดหัวตีกัน
เขาคือใคร
พูดได้หรอ
พูดได้แล้ว
เพื่อนเพื่อน
อ๋อ
อะไร
มันด่าตั้งแต่เช้าเลย
มุกอะ
ทำไม
พูดได้แล้ว
พูดได้แล้วเหรอคุยพูดแล้วเหรอ
ไม่รู้มันมันด่าตั้งแต่เช้าเลย
ยังหรอก
มันแซวตั้งแต่เช้าเลย
เมื่อกี้พูดแล้ว
เก็บกดมานาน
กูให้พูด
กูยังไม่ให้พูด
พูดชัดเลย นี่ไปเลยเลย
ยังอีก
ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูด
ไม่ละ ซึมซึมจังตอง
ผ้าหัวหัก
นอนแล้ว
พี่เมย์ วันนี้เราได้กินข้าวไม่ต้องล้างเลยอะรู้ปะพี่รู้ปะ
นั่นไงเราไง
ว่าทำไม
เราล้างไง
ทำไมชอบใส่รองเท้าอย่างนั้นอ่ะเป็นนินจาเหรอ
ทำไมอะ
แสดงว่าใส่กางเกงก่อนใส่รองเท้าฮะ
ใช่
โอ้โหดังแก๊กเลย
ผักยัง
โหเลยลูกนี้กินเกี๊ยวใส่จานดีกว่า
ทำไมครับ
ไม่เช้าหรือล้างเองตอนเช้าอ่ะ
เขาบอกเริ่มแต่วันนี้เป็นต้นไปไหมอ่ะ
มื้อใหญ่
หรอ ไม่สงสารพี่เมย์ เลยหยิบมาอีกจาน
มา ถ้าได้ล้างเยอะนี่ไม่ต้องรู้ไม่ต้องโทษใครนะ โทษคิวเลย
ผมนี่ลูกอะไรลูกอาจารย์
เตรียมลูกละจาน
โอ้ย
เพลงอะไรอ่ะ รู้ปะเนี่ย
ไม่มีเพลงเหมือนกันดีก็ไม่เป็นเพลงเหมือนกันโอ้
น้องก็ไม่เป็น
โอ้โหเขาชอบเพลงนี้เลย
I will survive ใช่ไหม
Then take my eye
อืมพี่ น่ากินมากเลยอ่ะ
แน่นอน
ผู้ชายทำได้ไงกินข้าวแล้วไม่อ้วน ถามหน่อย
น่าจะแบบ burn ไง
ผู้ชายเมตาบอลิซึมดีกว่า
ใช่
ผมบอกเลยแล้วเบอร์แปด
อร่อยนะ
มาก
มื้อเช้ากินไปละ
เฮ้ยมาโซติงด้วยว่ะ
ไม่แล้วเหรอ
นี่
วัวแล้ว
เกิดมาไม่เคยเจอใคร
อะไร อร่อยมาก อะไรกับกล้วยหอม อยากกินกล้วยหอม มันมันเทียบกันไม่ได้ มันอร่อยพอกัน กินคนละทีละครึ่งเหรอ อันนี้น้อยกว่าใช่ไหม
อืม
ปริมาณ
ใช่
น้อยกว่าสูตรใช่
คิดว่า
อืม
<laughs> พอป้าแจ๋วพูดถึงว่าเมื่อคืนก็เลยอยากกินเลย
ใช่ตอนแรกอะไม่ได้อยากกินเท่าไหร่
ตอนแรกไม่ได้นึกถึงหรอก
เพราะป้าแจ๋วพูดแล้วนั้น
On me, well on me. So let the sun be no one else can see you and me.
แล้วก็จุด พี่กันมา
Can you spend a little time? Time is slipping away,
ก็ ยัง
away from us okay.
มีคำถาม
Stay with me, I can make
อะไรต่อมี
ว่า
make you glad you came.
อยากจะพบใคร
The sun goes down, the stars come.